ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการธรรมะรับอรุณ ที่ตำบลทับรั้งอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา ณวัดศรีบุญเรืองมื้อนี้ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องรับชมการเสวนาในรายการ หมู่บ้านศีลห้าอำเภอพระทองคำโดยท่านวิทยากรผู้ที่ทรงคุณวุฒิทุกท่านครับ
ท่านวิทยากรที่จะได้เมตตาและก็ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในวันนี้เป็นผู้แทนคณะสงฆ์หนึ่งรูปนะครับขอกราบอาราธนาท่านอาจารย์พระมหาคงเชษฐ์ธีระวังโสนะครับประเรียนธรรม9ประโยคผู้ช่วยเจ้าวาดวัดธัญพระอารามหลวงท่านจะได้มาชี้แจงนะครับในส่วนของคณะสงฆ์นะครับว่าการสอนศีลการอบรมจะต้องทำอย่างไรบ้างเพิ่มเติมว่าศีลมีคุณค่ามีประโยชน์อย่างไรนะครับ ท่านที่สองนะครับท่าน ผู้แทนของอำเภอนะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้แทนท่านนายอำเภอในวันนี้นะครับท่านก็ได้ให้เกียรติที่จะมา ชี้แจงในส่วนของอำเภอพระทองคำว่าในส่วนของอำเภอพระทองคำเนี่ยบอกว่า5ตำบลได้มีการดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับหมู่บ้าน75หมู่บ้านมีการขับเคลื่อนอย่างไรครับขออนุญาตต้อนรับท่านปลัดอาวุโสครับท่านยุทธนาอาจหารครับขอเชิญครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้แทนที่ถือว่าเป็นเลขานุการการดำเนินโครงการเป็นผู้มีความสำคัญในการขับเคลื่อนไปกับหลวงพ่อทุกอำเภอเช่นเดียวกันเหมือนกับผมนี่แหละนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมาครับท่านผอ.ประสงค์จากคำครับ นะครับท่านก็เป็นผู้แทนในส่วนของเลขานุการในการขับเคลื่อนโครงการนี้ และอีกหนึ่งท่านครับในนามผู้แทนของผู้บังคับบัญชาในส่วนของทางทหารนะครับที่ได้มาร่วมโครงการด้วยนะครับก็จะได้มาชี้แจงชี้แนะว่าการมีศีลเนี่ยจะช่วยให้สังคม เกิดความสงบสุขเกิดความรักความสามัคคีได้อย่างเป็นรูปธรรมอย่างไรครับท่านพันโทยานกรทิติบุญยกรครับ อันนี้ก็เป็นผู้แทนวิทยากรทั้ง4ท่านที่จะได้ เสวนากับการดำเนินโครงการในวันนี้ประเด็นที่จะคุยกันในวันนี้ครับมี 2-3 ประเด็นที่จะขออนุญาตชี้แจงเจ้าคณะพระสังฆาธิการชี้แจงในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชน ประเด็นแรกก็คือว่าในฐานะที่ท่านเป็น กรรมการที่ปรึกษาในตามระเบียบเนี่ยนะครับ ว่าเจ้าอาวาสจะมีบทบาทอย่างไรเจ้าคณะตำบลจะมีบทบาทอย่างไร การอธิบายศีลให้ญาติโยมได้เข้าใจอย่างง่ายๆ เป็นอย่างไรท่านอาจารย์พระมหาคงเชษฐ์จะเป็นผู้ตอบประเด็นนี้ ประเด็นที่สองก็คือว่า เมื่ออำเภอโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งมาที่ท่านนายอำเภอ นายอำเภอได้รับทราบนโยบายแล้วจะมีการขับเคลื่อนโครงการตามนโยบายของจังหวัดอย่างไร ท่านปลัดอาวุโสในนามที่เป็นผู้แทนท่านนายอำเภอสุรสิทธิ์ในวันนี้ได้มีการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านได้มีการขับเคลื่อนและมีการรณรงค์สมัครเข้าร่วมโครงการมากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะครับเป็นประเด็นของในส่วนของอำเภอ ส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาครับในฐานะที่เป็นเลขา นะครับเมื่อเข้ามาสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วปัญหาที่ถามมาเป็นประจำเลย จะทำได้จริงหรือเปล่า สองทำแล้วจะรายงานเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านจะรายงานหรือว่าเจ้าวาดจะเป็นผู้รายงานจะรายงานใคร รายงานสำนักพุทธผ่านใครท่านผู้อำนวยการจะเป็นผู้ตอบและประเด็นที่4ประเด็นสุดท้ายคือท่านพันโทยานกรก็จะตอบว่าคนมีศีลเหมือนดินมีน้ำอย่างไรที่ไปพูดจะทำให้สังคมมีความสุขความสงบอย่างไรในปัจจุบันนี้นะครับนั่นก็เป็น 3-4 ประเด็นที่จะได้ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมในวันนี้นะครับตอนนี้สัก 10:20 นาทีนะครับมีเวลาประมาณสัก 45 นาทีประเด็นแรกครับถวายท่านอาจารย์พระมหาพงษ์เชษฐ์ครับในฐานะที่เป็น ที่ปรึกษาครับจะชี้แจงชี้แนะเจ้าคณะพระสังฆาธิการและก็บอกญาติบอกโยมอย่างไรครับอานิสงส์การรักษาศีลที่จะสร้างความสงบสุขสร้างความรักความสามัคคีครับนมัสการ
กราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ พระคุณท่านที่เข้าประชุมทุกท่านครับขออำนวยพร ญาติโยมสาธุชนทุกคน จะถามพระคุณท่านในฐานะที่ พวกเราเป็นที่ปรึกษาให้กับคณะกรรมการกับญาติโยม ถามว่าศีลห้าข้อเนี่ย ข้อไหนปรากฏขึ้นก่อนในโลก ซึ่งท่านทั้งหลายก็ คงจะสับสนเหมือนกันแหละว่า <coughs> ศีลเนี่ยเกิดมาได้อย่างไร ถ้าท่านเรียนมหาวิทยาลัยมหาจุฬา เวลาเราทำรายงานเนี่ยเราก็จะทำอคัญญสูตรบ่อยๆศีลห้าปรากฏในเบื้องต้นในพระไตรปิฎก ในอคัญญสูตร จำได้ไหมครับว่าเวลาเราทำรายงานให้กับพระอาจารย์เราก็จะสรุปวิวัฒนาการของมนุษย์ ว่ามนุษย์เกิดมาได้อย่างไรโลกเป็นไปอย่างไร เมื่อกี้นี่ผมได้สนทนาธรรมกับท่านมหาวิเชียรซึ่งเป็นเปรียญเก้าเหมือนกัน ท่านมหาวิเชียรบอกมหาวิเชียรไปดูดียังจำได้ไหมก็ได้ความคิดขึ้นมาว่าจริงๆก็น่าจะนำมาเล่าสักนิดหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านตัดตอนวิวัฒนาการของโลกก็คือว่าโลกที่มาพัฒนาการเนี่ยมันมีสัตว์ชนิดหนึ่งมาเกิดเป็นมนุษย์คือมาจากชั้นอาภัสรพรหมมาเกิด จากนั้นก็ มาติดใจในโลกเพราะว่าง้วนดินหรือกระบี่ดินมันหอม ก็มากินง้วนดินกันกินกระบี่ดิน จากการที่มีตัณหา ในรส จากกายทิพย์ก็เป็นกายหยาบ พอเป็นกายหยาบจากที่มีฤทธิ์มีเหาะเหินเดินอากาศได้ก็เสื่อมสภาพกลายเป็นมนุษย์ขึ้นมา ในกลุ่มมนุษย์สองกลุ่มนี้ก็มีผิวพรรณดีกับผิวพรรณทราม อะไรอย่างเนี้ยทีนี้กลุ่มผิวพรรณดีก็รักกันแล้วก็เหยียดหยามกันก็สมสู่กัน เพราะฉะนั้นในศีล5ข้อเนี่ยในวิวัฒนาการของมนุษย์ศีลที่เกิดข้อแรกคือกาเมสุมิจฉาจาร ก็สมสู่กันผิดกันมากมายไม่ได้สนใจว่าเป็นใครละขอให้เป็นคนที่เราต้องการเราก็สมสู่กัน
มีไฟงามอยู่คนเดียว
จากนั้น
ครับ
เมื่อสมสู่กันมากเข้าก็เป็นครอบครัว
ดูที่ใครเป็นไผ
เป็นครอบครัวเนี่ยครอบครัวบางครอบครัวก็ขยัน
ที่บ้าน ที่บงบอก
ครอบครัวบางครอบครัวก็ขี้เกียจ
โดนบีบจน
ครอบครัวที่ขี้เกียจก็ไปลักของครอบครัวที่ขยันเกิดศีลข้อที่สองคืออทินนาทานขึ้นใช่ไหมครับ
ไฟ ดูที่ใครเป็นไผ ดูไฟ
พอเกิดการลักกันมากขึ้น
ตัวหนังสือ
จำเป็นมนุษย์เหล่านั้นก็จะต้องตั้งพระราชาหรือสมมุติเทพขึ้นมาปกครอง
งาม
ก็มีบทบัญญัติก็ว่าเมื่อมีผู้ปกครองก็มีการกล่าวร้ายมีการใส่ความมีการโจทย์ศีลข้อที่3ศีลข้อที่4คือข้อมุสาวาทก็เกิดเป็นลำดับที่3ใช่ไหมครับ พอมีมุสาวาทกล่าวร้ายใส่ร้ายกันแล้ว
ถ่ายภาพเดียวไม่ให้เลือกเลย ถ่ายรูปเดียวไม่ให้เลือกมีภาพเดียวมีภาพเดียว
ก็เกิดความ ขัดแย้งประหัตประหารกันก็เป็นปาณาติบาตเกิดข้อที่4จากนั้นสุราก็เกิดตามมาเพราะฉะนั้นในวิวัฒนาการของศีลห้าซึ่งปรากฏในอคัญญสูตรเนี่ยศีลข้อที่3จะเกิดเป็นอันดับ1ศีลข้อที่2เกิดเป็นอันดับ2ศีลข้อที่4เกิดเป็นอันดับ3ศีลข้อที่1เกิดเป็นอันดับ4ศีลข้อที่5เกิดเป็นอันดับ5จะเห็นว่า มันมีสองศีลที่เป็นต้นกำเนิดจริงๆก็คือกาเมสุมิจฉาจารกับอทินนาทานจากนั้นก็เป็นพ่วงเรื่องของมุสาวาทแล้วก็ทำร้ายปาณาติบาตกัน เพราะฉะนั้นเรื่องศีลก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่พระพุทธเจ้าท่านทรงจัดวางระบบเพื่อให้มนุษย์พวกเราที่อยู่รวมกันเนี่ยอยู่อย่างมีสันติ สันติมีสองประการใช่ไหมครับสันติภาพกับสันติสุข สันติสุขเกิดจากจิตใจที่เรามีความสุขสันติภาพเกิดจากความที่มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นเรื่องศีลจึงเป็นเรื่องของกฎของมนุษย์ เป็นกฎแห่งกรรมด้วย ศีลบางข้อเป็นกฎสังคมแล้วก็เป็นกฎแห่งกรรมเช่นปาณาติบาตอย่างเนี้ยถ้าเราฆ่ามนุษย์ เราติดคุกด้วยติดคุกในปัจจุบันเป็นวินัยเป็นกฎหมายด้วยแล้วก็ยังมีผลผูกพันเป็นกรรมพันธุ
เจ้าอาวาสจะให้ค่าน้ำมันรถด้วยเพิ่งเจอ
เกิดภพต่อไปก็จะได้ผลอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเรื่องศีลจึงมีความ
เจ้าอาวาสจะให้ค่าน้ำมันรถด้วย อ้าวแล้ว
ไม่ให้ใบเดียว
สำคัญของความเป็นมนุษย์
เพื่อให้ก่อนนะ
เราเคยได้ยินว่า
วิทยากรต่างหากเลย
แล้ว
ศีลห้าเป็นมนุษยธรรมพระพุทธเจ้าทรงตรัสเรียกว่าศีลห้าเป็นมนุษยธรรมแล้วก็เป็นธรรมให้ตกนรกด้วย ทำให้ขึ้นสวรรค์ก็ได้ถ้าเรารักษาศีลทำให้ตกนรกก็ได้เมื่อเราผิดศีลหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอโนนสูงพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นั่งอยู่ตรงนี้ท่าน ได้ฝากกับอาตมาฝากกับผมไว้นานแล้วว่าท่านมหามันมีคำว่าศีลอยู่หลายคำ ซึ่งมีโอกาสหลวงพ่อจะได้อธิบายให้ฟังท่านบอกว่า คำว่าศีลนี่นะโยมเขาบางทีเขาก็เรียกว่าถือศีล บางทีก็เรียกว่ารักษาศีล บางทีก็เรียกว่าสมาทานศีลบางทีก็เรียกว่าปฏิบัติศีล ท่านมหาลองนิยามลองให้คำอธิบายสั้นๆได้ไหมอะไรเงี้ย ผมเองก็เลยเรียนถามหลวงพ่อแต่ก็จำคลับคล้ายคลับคลาไม่ได้หลวงพ่อท่านอธิบายไปว่าการถือศีลก็คือการตั้งใจที่จะถือโดยไม่ต้องสมาทานกับพระก็ได้เรียกว่าตั้งเจตนาอยู่ที่บ้านก็ได้ตั้งเจตนาถือที่ป่าก็ได้โดยไม่ต้องไปรับโดยไม่ต้องไปรับที่วัดอันนี้เรียกว่า
ถามประหลัดก่อนให้แกพูดก่อนให้เร็ว
พูดก่อนนะ
ถือศีล
ๆให้แกพูดก่อน
ทีนี้หลวงพ่อท่านบอกว่าปฏิบัติศีลก็คือ
2 นาที
แก
ว่าเมื่อมีโครงการ
จะรู้ที่ไปที่มาไหมล่ะ
ก็ให้ผอ.
ปฏิบัติธรรม
ก็เสริมไง
มีโครงการกิจกรรมสำคัญสำคัญเราก็เข้าปฏิบัติ5วัน10วันอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติศีลรักษาศีลก็คือรักษาทุกข้อให้ครบโดยไม่ให้ขาดโดยไม่ให้ยื่นอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นสำนวนแต่อย่างไรก็ตามก็คือการตั้งใจศีลนั้นเป็นการตั้งใจนะครับศีลจะรักษาศีลได้ต้องอยู่ที่เจตนา ศีลเนี่ยสำเร็จมาจากเจตนาถ้าเราไม่มีเจตนาเรารักษาศีลไม่ได้หรอกครับ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดท่านตั้งประเด็นไว้ให้ผมหลายครั้งว่าศีลอย่างไงเรียกว่าศีลขาด ศีลอย่างไงเรียกว่าศีลทะลุ อาตมาอยากจะนำส่วนที่หลวงพ่อท่านตั้งประเด็นเอาไว้ได้ไปศึกษามาจากคัมภีร์วิสุทธิมรรค ท่านพระพุทธโฆษาจารย์ท่านอธิบายอาตมาก็ยังเข้าใจไม่ชัดหรอกแต่ก็พยายามจะแปลให้ง่ายที่สุดท่านบอกว่าศีลในส่วนเบื้องต้น แล้วก็ในส่วนเบื้องปลายทำลายแล้วชื่อว่าศีลขาดเหมือนผ้าขาดที่ชาย
นายไปไหนบ้าง
ถ้าสมมติว่าศีล5ข้อเนี่ย
รอผู้อาวุโสชื่ออะไรนะ
ข้อ1 กับข้อ5ขาด อย่างนี้ใช่ไหมเรียกว่าศีลขาดเหมือนผ้าขาดที่ชาย อันนี้ก็อย่าเพิ่งเถียงนะครับดูคำอธิบายของท่านก่อน ท่านบอกว่าศีลทำลายในท่ามกลางชื่อว่าศีลทะลุเหมือนผ้าเป็นช่องโหว่ตรงกลางผืน นั่นหมายความว่าศีล5ข้อเนี้ยศีลเราขาดตรงกลางหรือเปล่าอาจจะเป็นข้อ2ข้อ3ไหมอย่างนี้เรียกว่าศีลทะลุหรือเปล่า ข้อที่3ท่านบอกว่าศีลที่ทำลายไปทีละ2-3ข้อโดยลำดับชื่อว่าศีลด่าง เหมือนแม่วัว มีจุดสีแดงหรือดำผสมกันเป็นหลายๆจุด อันนี้เรียกว่าศีลด่างก็คือขาดไปทีละ2-3ข้อ จนแทบไม่เหลือ ประการที่4ศีลที่ขาดยิบยับไปหมดเลยท่านชื่อว่าศีลพร้อยเหมือนแม่วัวตัวลายด้วยสีต่างๆมากมายหลายสีพระคุณท่านครับที่ผมพูดมานี้เนี่ยโดยอาการแล้วก็คือศีลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นศีลขาดศีลทะลุศีลด่างศีลพร้อยจะเป็นสำนวนอย่างไรก็ตาม ก็คือศีลขาดนั่นแหละแต่จะขาดมากขาดน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงสรุปเอาไว้นะครับว่าศีลที่รักษาดีแล้วไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเนี่ย อานิสงส์ของศีลก็จะเป็นผู้ชิดศักดิ์ก็คือจะทำให้เราเป็นไทยคำว่าทำให้เราเป็นไทยแปลว่าทำให้เราเป็นอิสระ ไม่ถูกจำคุกไม่ติดตารางใช่ไหมครับเป็นอิสระเสรีเป็นวินยุปสัทธะเพราะเป็นศีลที่วิญญูชนสรรเสริญคนที่เขามีความรู้เขาก็สรรเสริญว่าศีลเนี่ยคนปฏิบัติศีลได้ดีแล้วเขาก็ย่อมสรรเสริญอปรามัตถะ ผู้ รักษาศีลได้ก็ย่อมเป็นผู้ไม่ถูกปรามาสไม่ถูกดูหมิ่นเหยียดหยามและประการสุดท้ายสมาธิสังวัตนิกะการรักษาศีลเป็นเบื้องต้นแห่งการเจริญสมาธิเพราะฉะนั้นในเรื่องของศีลนี้จึงมีอานิสงส์มากมายนะครับทีนี้ผมอยากจะนำสรุปประเด็นเรื่องศีลที่ พระราชกถาจารย์ท่านได้นิยามเอาไว้ว่าข้อที่1เนี่ย เราจะบาปมากบาปน้อยเราจะดูอะไร อย่างปาณาติบาตหลายท่านก็วิตกกังวลว่าทำไปแล้วเนี่ยบาปถึงไหนอะไรยังไงจะอธิบายให้โยมฟังอย่างไรท่านบอกว่าผมจะขออนุญาตแปลง่ายๆนะครับประเด็นที่1เราต้องดูสัตว์ซะก่อน ถ้าเป็นสัตว์เล็กก็บาปน้อย แต่ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ ก็บาปมาก สัตว์ใหญ่ท่านก็รู้ว่าเป็นอะไรบ้างทีนี้ถ้ามาดูคุณบ้างถ้าเราฆ่าคนที่มีคุณน้อยเราก็บาปน้อยแต่ถ้าเราฆ่าคนที่มีคุณมากเราบาปมากอันนี้ดูที่คุณซะก่อนตำรวจวิสามัญฆาตกรรมโจรนี่บาปมากหรือบาปน้อยครับ ก็ต้องบาปน้อย เพราะว่าโจรมันมีคุณน้อย แต่เมื่อใดก็ตาม โยม ไปฆ่าหลวงพ่อเจ้าวาดชิงทรัพย์เนี่ย เมื่อนั้นโยมก็ต้องบาปมาก เพราะหลวงพ่อมีคุณต่อพระศาสนาต่อคุณประเทศชาติพระศาสนามาก ก็ดูที่ตัว กับดูที่คุณเป็นพื้นฐานก่อน ประการที่สองการลักทรัพย์ ครับ